สวัสดีครับ กิตติครับ ThaiTime Channel ครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนๆก่อนตอนนี้กิตติมียอด subscriber หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเกือบ สองพัน กว่า subscriber และมีช่องสำรองอยู่ด้วยช่วยเข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ ชื่อช่องว่าสาระพระเครื่อง by กิตติอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับอีกช่องหนึ่งครับ เมนูแนะนำ by กิตติ กินอาหารทั่วประเทศไทยอีกช่องหนึ่งครับตอนนี้ ก็กำลังปั้นอยู่ก็คือช่องเกี่ยวกับการเกษตรครับชื่อ channel ว่า เกษตรยุคใหม่ นะเกษตรไทยยุคใหม่นะฮะของกิตตินะครับ ก็เข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ subscriber ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานครับวันนี้เอาบ้านมาฝากครับ บ้านข้างหลังผมก็คือบ้านทรงปั้นหยา ออกสไตล์จะเรียกว่าบาหลีก็ไม่ได้นะ เอาก้ำกึ่งก้ำกึ่งเอาทรงปั้นหยาแล้วกันหน้ากว้าง หกเมตรลึกห้าเมตรห้าสิบแต่ว่าซุ้มบันไดนี่ต่างหากนะสามคูณสาม มาดูตัวบ้านครับ เอาอีกแล้ว ก็เอาเฟียมเนี่ยที่ทำเสร็จเนี่ย มาพิงไว้ข้าง ข้างเสา เสานี่อยู่ที่เสาหน้าเจ็ดนะครับความสูงสองเมตรยี่สิบมาดูบ้านดีกว่า นะบ้านหลังนี้นะฮะทรงปั้นหยา ฝาเฟียมนะฮะเสาหน้าเอาหน้าเจ็ด นะ อีกแล้วครับวันนี้ที่เอาบ้านมีคุณภาพมาฝากโดยเฉพาะฝาเฟียมนะฮะ เป็นเฟียมสลับร่องนะฮะมีหยดน้ำ หลังคามุงด้วยกระเบื้องเกรดเอกระเบื้องลอน นะฮะอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรครับ อ่ามาดู ไปดูฝั่งฝั่งด้านด้านด้านขวาก่อนมามาด้านด้านหน้าด้านข้างแล้วดูแล้วมาดูด้านขวา บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่ราคาถูกนะฮะหลังใหญ่ นะฮะยกสูงฝาเฟียม นะวันนี้เอามาฝากอีกแล้วครับอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นะอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเสานี้คือเสา ทรงซุ้มบันไดใช้เสาต้นเดียวนะฮะ เสาเนี่ยอยู่หน้าหกแต่ว่าก็แกะร่องนะแกะร่องสวยงามนะฮะ นี่มาดูฝั่งด้านขวานะฮะเสียดายอย่างเดียวฮะมีสิ่งของเกะกะ เจ้าของไม่เคลียร์ให้ผมก็ถ่ายอย่างนี้แหละแต่ว่าบ้านที่มีคุณภาพนะดูก็ มันไม่ได้ยากเลยเวลาไปอยู่หน้าบ้านเรานะอยู่ใน บ้านเราเนี่ยเราจะลงฐานเสร็จแล้วก็โหบ้านสวยแน่ๆครับบ้านหลังนี้นะฮะ อ่าเป็นบ้านทรงปั้นหยาสไตล์ออก modern นิดหน่อยนะครับนะมาดูฐานล่างมาดูฐานล่าง นี่ฮะ การวางคานวางเสวางรอดนี่นะฮะใช้ไม้ดุนเดียวนะหกเมตรเลยไม่มีการต่อแล้วรอดนะฮะมีการคลึงรอดและใช้ไม้แผ่นใหญ่ด้วยนะครับนี่รอดนะฮะก็ถือว่าวางทีนะประมาณสามสิบห้าเซนนะฮะสามห้าสามแปดเซนนะครับสวยงามครับสวยงาม หากใครสนใจหลังนี้นะครับรีบโทรมาเลยนะฮะกำลังจัดโปรโมชั่นอยู่เดี๋ยวไปดูด้านในฮะไปดูด้านใน นะเราเดี๋ยวเราเดินออกด้านในนิดหน่อย มันมีสิ่งของเกะกะวางอยู่ความสวยหายไปเยอะเลย นะมาดู วันนี้กิติมาจังหวัดกำแพงเพชรอีกแล้วครับนะ มาจังหวัดกำแพงเพชรนะเอาบ้านมาฝาก อันนี้คือ ประตูกันน้องหมาครับ นะกันน้องหมานี่ นะกันน้องหมา นะกันน้องแมวนี่ไม่ได้ครับลักษณะการทำก็ เป็นลูกกรงแกะสลักลวดลายนะครับความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ อ่าหนึ่งเมตรยี่สิบความกว้างของบันไดนะฮะความสูงอยู่สองเมตรยี่สิบเขาแบ่งบันไดเป็นห้าขั้นบันไดนะครับขึ้นมาแล้ววนซ้ายวน วนซ้ายอีกห้าขั้นบันไดนะฮะ ขึ้นมาแล้วนะฮะ มาถึงตรงนี้จะมีมานั่งอยู่นี่ มานั่ง แล้วฝั่งด้านข้างเนี่ยก็จะตีลูกกรง มานั่งก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบ ก็คนเฒ่าคนแก่ครับ ขึ้นไม่ไหวบ้านสูงก็มาพักตรงนี้ก่อนพอพักเสร็จ เราก็ขึ้นไปอีกห้าขั้นบันไดและราวจับแข็งแรงทนทานลวดลายสวยงาม ฝ้าเพดานเนี่ยการตีฝ้าเพดานเนี่ยตีแบบแนวเรียบข้าวแบบบางใบนะฮะ ข้าวบางใบ อันนี้ก็ขึ้นมาอีกแล้วห้าขั้นบันไดนะฮะลูกกรงจับ บ้านหลังนี้หลังใหญ่นะครับขนาด อ่า เขาเรียกว่า หน้ากว้างหกเมตร ลึกห้าเมตรห้าสิบตรงนี้เป็นระเบียงหมดเลยครับท่านผู้ชมแล้วก็ฝั่งนี้ เป็นลูกกรงกว่างขวากว่างซ้ายเป็นลูกกรงแต่ก็ทำมานั่งไว้ อ่า ตรงนี้ประมาณสามเมตร นะฮะสามเมตร แล้วไม้เนี่ยที่ก็ปูนะฮะเป็นไม้แผ่นเดียว นะเป็นไม้แผ่นเดียว สามเมตรคูณสองเมตรห้าสิบนะฮะฝ้าเพดานตีแบบแนวเรียบ ชายคาบ้านยื่นออกมาตรงนี้แล้วก็เรียบตรงไปถึงซุ้มบันไดนะ นะ ซุ้มบันไดขนาดสามคูณสาม ระเบียงขนาดสองเมตรห้าสิบคูณสามเมตร ขอโทษขอโทษ สองเมตรห้าสิบคูณหกเมตรพลาดนิดนึงขอโทษทีนะฮะนี่คือลักษณะการทำบ้านหลังนี้นะฮะ หลังใหญ่มากๆนะมาดู ประตูทางเข้านะครับเป็นประตูสไลด์บ้านหลังนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลงสีอีกครั้งหนึ่ง อ่าใครต้องการแบบนี้โทรหาเลยเป็นประตูสไลด์ตัวจับเป็นโลหะเกรด A นะฮะเกรด B ไม่เอาเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะเอาไม้มาใส่ก็ได้เป็นที่จับหรือเอาไป เวลามันเก่าเก่าเราก็เปลี่ยนเป็นเหล็กสแตนเลสเอินก็ได้หรือว่าเป็นสแตนเลส โลหะชุบทองแบบนี้ก็ได้นะฮะเกรด A สไลด์ซ้ายขวา นะครับเข้ามาในห้องฮะ ห้องนี้คือทำเป็นห้องนอนหรือห้องรับแขกก็ได้แต่ผมถ้าลักษณะการทำประตูแบบนี้นะก็ห้องนี้เป็นห้องนอนนะ ส่วนห้องนี้ก็เป็นห้องรับแขกก็อยู่ได้สองคน แต่ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆนะฮะต้องการเป็นห้องนอนสองห้อง ก็บอกบอกทางโครงการนะฮะใส่ประตูด้านหน้า ฝั่งนู้น ประตูหนึ่งตรงนี้ประตูหนึ่งตรงนี้ก็ปิดทึบนะอันนี้นอกรอบคุยกันเองนะฮะถ้าจะสั่งออเดอร์นะครับ พื้นนี่เป็นไม้ใหญ่มากนะฮะของ แล้วเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับขนาดสามคูณสาม ฝ้าเพดานนะฮะตีกับคล้ายท้องเรือนะฮะตีคล้ายท้องเรือเอียงเข้ามาข้างในนะฮะเป็นสี่เหลี่ยม และด้านนอกก็ตีเข้าบางใบนะฮะตรงนี้ความพิเศษของห้องรับแขก ไว้สำหรับเราทำห้องน้ำนะฮะก็จะทำประตูไว้นะฮะเปิดไปข้างหลัง นะครับส่วนมากเราคิดอย่างนี้ฮะคนซื้อบ้านก็จะคิดอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆบอกทำไมไม่ทำห้องน้ำ สั่งออเดอร์มาเลยก็จะทำห้องน้ำให้ไม่ต้องกลัวครับ ความพิเศษ นี่ ห้องนี้ก็ทำห้องนอนนะฮะเพราะวางประตูมาไว้ข้างในนะไม่ต้องไปเปิด ข้างหน้าแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการทำเป็นห้องนอนสองห้องตรงนี้ก็ใส่ประตูได้ อย่างที่ผมบอกอันนี้สามคูณสาม นะครับหน้าต่างเป็นบานบีโก้นะฮะเป็นบานบีโก้ เห็นไหมฮะ ช่องหนึ่งก็มีสามบานนี่ฮะ เนี่ยไอ้ฝั่งนี้ก็มีสามบานกระจกเป็นดูไปข้างนอกก็ใสไปดูจาก ข้างนอกเข้ามาข้างในก็ทึบนะฮะฝ้าเพดานตีแบบอ่าสี่เหลี่ยมคล้ายๆท้องเรือนะครับตรงนี้ก็ประมาณ ห้าหกเซนตรงนู้นเอียงไปก็ประมาณสักไม้บรรทัดอ่ะนะแล้วก็ slope ไปข้างในคล้ายๆท้องเรือครับเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมฝาเฟี้ยมนะฮะ บ้านในจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยทำฝาเฟี้ยมเยอะเลย ไม่ทำฝาธรรมดาอ่ะมาสรุปด้านนอกดีกว่า ครับเป็นไงครับบ้านน็อคดาวน์ของ อทางทีมงานก็คือเอาใหม่ เสียดายเลยนะพลาดทีหลังไม่ต้อง เดินไปเฉยๆ ต้องไปตัดแบบนี้ โอเคครับนี่คือบ้านน็อคดาวน์ในจังหวัดกำแพงเพชรที่กิติเอามาฝากครับ ไม่เหมาะเอ้าไม่พูดไม่ไม่น่าเลย โอเคครับนี่คือบ้านน็อคดาวน์ในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับที่เอามาฝากบ้านหลังนี้ฮะขนาดหน้ากว้างหกเมตรลึกห้าเมตรห้าสิบนะฮะ เป็นระเบียงได้สองเมตรห้าสิบคูณหกเมตรเป็นห้องนอน สามเมตรคูณสามเมตรเป็นห้องรับแขกสามเมตรคูณสามเมตรแล้วก็ ซุ้มบันไดอีกสามเมตรคูณสามเมตร พื้นที่ใช้สอยก็เยอะนะฮะหนึ่งซุ้มบันได หนึ่งระเบียงหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องนอนราคาดูหน้าคลิปวิดีโอวันนี้กิติเอามาฝากนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับนะไม่ต้องสั่นกระดิ่งก็ได้กิติไม่ว่ากดติดตามให้แล้วอย่าลืมช่อง channel น้องใหม่กิตินะครับ เมนูแนะนำ by กิติสาระพระเครื่อง by กิติแล้วก็ เกษตรไทยยุคใหม่นั่นคือ channel ของกิติครับที่เปิดขึ้นมาใหม่เข้าไปแล้วช่วยกดติดตามด้วยส่วนดูมากดูน้อยแล้วแต่ความกรุณาของ เอฟ ซี ThaiTime Channel นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับวันนี้กิติต้องลาไปก่อนเดี๋ยวจะหาแบบบ้านที่มีคุณภาพมาฝากอีกวันนี้ต้องลาก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามครับสวัสดีครับ